ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็จะมาเฮ็ดคาดครับ ไม้กวาด อิหยังก็เอาพัดลมครับนี่ ผ้าปิดพัดลม มาลองเฮ็ดเบิ่งสิเป็นบ่ครับ อันนี้ก็เอามาลองเบิ่งครับ อันนี้มันน้อยครับ อยากน้อยอยู่ อันใดพวกใหญ่ๆ เขาครับ อันนี้ก็ใหญ่อยู่ ใหญ่ส่ำตัวนี้เขาก็มันแม่นครับ แต่ว่าเหล็กมันน้อยครับ เป็นลวดตัวนี้มันน้อย มันอ่อน อาจจะบ่แข็งแรงนะครับ ตัวสีขาวนี่ลวดใหญ่ แต่ว่าเหล็กนี่มันใหญ่อยู่ สิลองเบิ่งครับ มันสั้นก็เฮ็ดตามสั้นครับ เฮ็ดตามเหล็กตามอันนี้ตามฝานมันสั้นครับ อยากสิตัดครับ อันนี้เอาสามทางท่อ PVC ครับ ครับ เอา PVC หกหุ่นนะครับ อันนี้หกหุ่น ผมจะเอาตัวนี้แหละ จะเอาฮูนี่แหละครับ มันมีสองฮูพอดีครับ ที่วัดใส่ตัวนี้แหละ ใส่สองฮูครับ อันนี้แหละ เลยสิเอา เอาลูกหมูตัดครับ โอ้ ตัดผิด ตัดผิดแถวครับ ตัดผิดแถว คือน้อยแท้ไปหน่อย แต่เหล็กใหญ่ครับ แต่สิลองเบิ่งแต่เฮ็ดตัวน้อยนั่นแหละครับ นี่ก็สิผ่าครึ่ง กะระยะว่าจุดกลางนี่ครับ ครับ ตอนที่เจาะฮูก็เจาะเอาฮูตามฮูนี่ ฮูน็อตครับ มันสองฮูอยู่นี่ครับ เอาตัวนี้เลยนะครับ มื้อนี้บ่ได้ใส่น็อตนะครับ ผมจะใส่ตะปูเกลียวยิงยึดเอาเลยครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ เลยครับ ครับ นี่ผมก็บ่ได้ใส่น็อตตัวเมียตัวผู้ดอกครับ อันนี้ผมจะเอาตะปูเกลียวเลยครับ แบบง่ายๆ ยิงยึดมาทางใต้เลยครับ ทางเทิงเจาะฮูครับ เจาะฮูใส่ เจาะฮูวัดครับ วัดฮูได้เจาะตะแกรงนำครับ เอาตะปูเกลียวเก่าครับ ถืกหัว ปูจากยาวครับ ให้มันสอด ครับ อันนี้ก็ยึดอยู่แล้ว มันแข็งปิ๊กเลยครับ <coughs> บ่ต้อง มันบ่ไปไสดอกครับนี่นะ ครับ เพราะมันสอดครับ สอดมาหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าตัวนี้มันน้อยครับ มันก็พอดีพอดีนะครับนี่ ครับ มันสิโค้งพอดี ตอนพอดีเลยครับ ใส่ด้ามไปก็สิโค้งพอดีครับ นี่ครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ ครับพี่น้อง <coughs> บ่ต้องไปเจาะใส่มันตัวผู้ตัวเมียหรอกครับนี่ ใส่ตะปูเกลียวยึดมาทางใต้เลย ทางใต้บ่ต้องเจาะครับ เจาะแต่ฮูตะแกรงนะครับ ฮูเหล็กนะเจาะนะครับ ยิงใส่ยึดตัวใต้ข้างใต้เลยครับพี่น้อง ครับ ครับ อันนี้ก็ใส่ด้ามไม้ไผ่พอดีแหละครับ มากวดให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ โอ้ กวดดีพี่น้อง กวดดีอยู่ครับ ให้พี่น้องครับ เหล็กมันใหญ่ มันแข็งดีครับ ต่อสี่หกหุนสามทางครับ มาเฮ็ดอันนี้ เอาใส่ด้ามไม้ไผ่ครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็เป็นอยู่ครับ ได้กวดอยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ เลยครับพี่น้อง เอาด้ามไม้ไผ่ครับ เอาตะปูเกลียวยิงเลยครับ บ่ต้องเอาน็อตยึดดอกครับ ตะปูเกลียว ขันให้แน่น โอ้ย แน่นอยู่ครับนี่ บ่มีโยกหยังพอน้อยครับ แน่นครับ ประหยัด บ่ต้องไปหาซื้อน็อตตัวผู้ตัวแม่ มันก็เบิดเงินไปหลายบาทครับ พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขหลายๆ เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ